สวัสดีจ้าผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้ มากราบพ่อปู่นะคะ บ้านของท่านก็อยู่ที่โบสถ์แห่งนี้นะคะ นี่จ้ะ ในเดือนตุลาคมของทุกๆปี เราก็จะ มาจุดเทียนให้แล้วก็ นำพวงหรีดนำช่อดอกไม้มาเปลี่ยนให้ท่านนะคะ โอ้ยแมงผู้อุ้ย <laughs> แมงผู้ นี่ค่ะ ทุกๆปีก็จะพาคุณย่ามา ก็ฝ่าหิมะมาเพราะว่า จะเป็น ช่วงหิมะตกแล้วก็มากลางคืนกันทุกปีนะปีนี้มา แบบพระอาทิตย์จ้าเลย วันนี้เราตั้งใจ จะมารับแม่ย่าไปจ่ายตลาดนะคะแต่ว่าท่านบอกว่าท่านไปไม่ไหว เราก็เลยได้ ซื้อแล้วก็ เตรียมใส่รถไปแล้วจ้ะ ก็จะไปกราบแม่ย่าต่อนะคะ นี่บ้านของพ่อปู่นะคะท่านก็ได้จากไปประมาณ40กว่าปีแล้วค่ะสวรรค์สน
Konstigt.
ดูหน่อย
Ja.
นี่นะคะ นี่ค่ะ ที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นแบบพวงหลีดนั่นแหละ กราติสวาฝา
Det är svafar. Vi är svafar.
บอกว่า
Pappa.
โชคดีนะ คุณ พ่อสามีนั่นแหละสวาฝาก็คือพ่อปู่
Akta nu. Ja.
คุณเลมโบ้บอกว่าดินสวาฝาก็คือนี่ก็คือพ่อปู่ของคุณ นะคะพ่อสามีของคุณ ประมาณนั้นอันนี้ที่เรา มาติดไว้ให้ท่านปีที่แล้วนะคะ ก็ดูแลคุณปู่ แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวไป หาแม่ย่าต่อจะเอาอาหารไปให้ท่าน Vad säger du älskling?
43 år sedan
43 ปีที่แล้วที่ท่านได้ จากครอบครัวไปนะคะตอนนั้นคุณเลมโบอายุ16ค่ะ นี่นะคะ Stop อะไรอันสกี้ Stop
Öster.
โอ stop ท่านก็อยู่ที่นี่แบบสงบ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเดินทางไป บ้านแม่ย่ากันค่ะ สงบร่มเย็น พี่น้องคะดูค่ะ ดู ท่านก็อยู่กับธรรมชาตินะแต่ละท่านดูเห็ดค่ะ เห็ดขึ้นนู่นเห็ดเยอะเลยค่ะ ขออนุญาตนะเจ้าของบ้าน เก็บ เห็ด เก็บภาพเห็ดให้ FC ทางเมืองไทยชมเจ้าค่ะ ดูค่ะพี่น้อง เห็ด ทางโบสถ์ก็จะมี บัวให้มี ก๊อกน้ำให้แบบนี้นะคะ นานๆก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้ให้ชมนะ เพราะว่า ฝรั่งเขาจะไม่ค่อยถืออะไรนะ ไม่ถือเคล็ดถือ อะไร ไม่ถือเหมือนคนไทยจ้ะ วันนี้อากาศ 12 องศานะคะ แดดจ้าเลยค่ะ ดู ก็ดูบ้านช่องเรือนชานนะเขาก็อยู่ติดโบสถ์นะคะ <sighs> โบสถ์ก็คือที่พัก ใจ ของทุกคน เนี่ยค่ะปกติมากลางคืนก็จะ เสียวๆกลัวๆเหมือนกัน เดก้ามันอะไร เป็น แกะสลักหินนะกำมันก็คือเก่าแก่ คุณแลมโบ้เขาบอกกำมันก็คือเก่าแก่
Han är inte svarta borta.
ออกโซอะไร
Ja, det var ju igen.
อินเตอร์กำมัน เขาบอกว่าหินที่สีดำ นุ่นก็กำมันก็คือ เก่าแก่ Är det skola eller en sking?
Nej. Församlingscentrum.
สโกเน่ Denna också eller? ทุกคนก็จะ มีความสะอาดระเบียบเรียบร้อยไปหมดเลย
Om man begravning eller dop eller sånt man kan ha party där inne.
อ๋อ ก็คือว่า มีกิจกรรมในโบสถ์อะไรเขาก็จะมา ที่ตึกนี้จ้ะเหมือนกับโกนผมเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูขลังมากจ้ะ เรามาดูภาพแนวตั้งกันนะคะ ตอนนี้ยืนอยู่ที่หน้าโบสถ์นะคะ ถ้าเขาเขียนไว้แบบนี้ก็คือที่จอดรถของคน พิการค่ะ คนดีจอดไม่ได้นะโดยมารยาทแล้วก็ กฎระเบียบของที่นี่เขาจะให้ความสำคัญกับ เด็ก คนชราแล้วก็ คนพิการจ้ะ เดี๋ยวตามไปที่บ้านแม่ย่ากันนะคะ อ๋อ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เก็บ เป็น โกศอ่ะ
Komma på hästen och sen pum, dö här.
ของเป็น ที่เก็บ
Vad har han?
พระโกศ ของ
Karl
ตระกูลของมหากษัตริย์นั่นแหละของญาติของพระมหากษัตริย์นั่นแหละ
August.
คุณเลมโบก็บอกไม่รู้ประวัติแน่นอนเกิดไม่ทัน จะคุณเลมโบบอกว่าคนละอีแงดแห่ก็คือใบไม้สวยๆ ข่าวก่อนหายไปหมดเลยพี่น้องดูนะ ที่มาบ้านแม่ย่าแล้วสวยสวยคลิปที่แล้วนะนี่ก็คือร่วงหล่นหมดแล้ว ค่ะจากต้นนี้ที่เหมือนต้นโพเลยสวยมากในวันก่อนนะวันนี้ร่วงหล่นหมดแล้วจ้ะ ตอนนี้กำลังถอยรถ ไปที่บ้านคุณย่านะคะกำลังถอยหลังค่ะ แล้วดูภาพจาก กล้องนะคะ ถอยหลังไปบ้านแม่ย่าค่ะ จะอยู่ไม่นานนะคะเพราะว่าเย็นนี้คุณแลมโบ้ นัดขาย อะไหล่ของรถน่ะแล้วก็ คุณแลมโบ้จะ ไปโอนตัง เข้า ธนาคารไทยให้กับผักกาดหอมจ้ะเพื่อที่จะ เอาไว้ใช้จ่ายให้คนทางเมืองไทยนั่นแหละนี่ก็คือความใจดีของคุณแลมโบ้จ้ะพี่น้อง ถึงบ้านแม่ย่าแล้วจ้ะ คุณแลมโบ้หิ้วไปแล้วจ้ะ นี่นะคะ ซื้อให้แม่ย่าจ้ะ ท่านก็ไม่ค่อยสบาย ฮัลโหลมุซาน ไฮ มาแล้วจ้ะ โอ้ เดี๋ยวหอมขอถอดรองเท้าไปกอดท่านก่อนนะคะ
Oh.
ไม่ค่อยสบาย
Jag säkert
กอดท่านแล้วนะ คะ
Jag får nog gå in och sätta mig med kameran.
Va? Nej, han skulle köra från Malmö så.
Vem?
Han som skulle köpa fälgarna av mig.
Jag skulle köpa fälgen.
คุณเรมโบบอกว่าเดี๋ยวจะมีคนมาซื้อไอ้
Mm. Så.
ล้อวงล้อรถน่ะหอม <laughs> เรียกไม่ถูก บอกว่าเขามาจากมั่นเหมอ แล้วก็จะรีบกลับเร็วหน่อย คุณเรมโบจัดอาหารเข้าตู้เย็นให้คุณย่าจ้ะ น่าจะเหงื่อนะ เพราะว่าเมื่อกี้ไป
Ja. Ja, det var soppagrönsaker.
Va?
มอบ
Ja, det var soppagrönsaker.
ไปวางดอกไม้ให้กับคุณปู่อากาศร้อน
Ja.
ดูคุณย่า
Kan ni inte ta dem med och göra något åt det?
Nej, gör du din soppa?
Nej,
Ja, nej.
jag förstår ni inte.
อ๋อ
Siv, inte ni, Siv, du vet vad hon är.
Ja. Ja.
Ja, lägg den till henne där. Och har hon då lagt ut tidningen till mig så ta den.
โอเค
Mm.
โอ เค
Hon brukar lägga den på möblerna där.
Morsan,
Ja.
vill du jag komma stanna till dig? Vill du ha jag som kompis här?
Ja, men när skulle de verkar komma och hämta dig?
ฮะ
Ja.
อ๋อ Om du vill, om du vill jag stanna här, jag komma stanna till dig.
Ja, men Mikael, håll. Valli, hon vill stanna hos mig.
Om du vill, om du vill, jag kan stanna här. Ta hand om dig här.
Mm.
โอเค
Men vi får se. Hon skulle ju komma och städa här. Ja, inte kommer hon själv. Så då.
บอกคุณย่าว่าถ้าคุณย่าต้องการให้ดิฉันอยู่ ฉันจะอยู่กับคุณย่า คราวก่อนก็ขอมาอยู่ด้วย ท่านก็บอกไม่เป็นไร คุณเลโบก็บอ กว่า
Jag får ju Mikael och köra igen ju.
แล้วใคร จะดูแลขี้เหร่ เพราะว่าจะต้องสับไก่อะไร ก็เลย ก็สงสาร อยากจะอยู่กับท่านที่นี่ แต่ต้องดูก่อน ถ้าท่านเปิดใจก็
Var är nu alla räkningarna och de de står här?
อยากจะมาอยู่เป็นเพื่อนท่าน ท่านก็บอกท่านไม่ค่อยไหว
Var är räkningarna jag har?
เมื่อกี้ดุคุณแลมโบ้ คุณย่าดุคุณแลมโบ้
Var?
Den där.
Va?
มาดูทีวีให้
Den.
Ja.
ย่าเปิดทีวีไม่เป็น
Tryckte på den bara så funkar allt.
Jaså?
อารมณ์เสียเมื่อวานนี้คุยกับลูกชายอารมณ์เสีย คุณแลมโบ้ก็
Ja, då är det
โมโหย่าว่าทำไมต้องดุต้องอะไรสอนให้เปิดทีวีกันทางโทรศัพท์คุณย่าไปกดอะไรผิดก็ไม่รู้
Men ja. Tänkte jag ta kort på
ก็เลยบอกว่าใจเย็น
vad är detta?
ๆยามท่านมีชีวิตอยู่เนี่ยคือดูแลได้อดทนได้ให้อดทนหอมก็บอกอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวจะเอาหนังสือพิมพ์ไปให้เพื่อนบ้านคุณย่ากัน คุณย่าให้รองเท้าใส่ในบ้านกับผักกาดหอมจ้ะ ลายเสือ ไม่รู้ท่านซื้อมาหรือใครให้มา ท่านบอกมันใหญ่ อุ่นๆใส่ ในช่วงฤดูหนาวในบ้านจ้ะตอนนี้คุณย่า หอมจูงไปนอนอยู่หน้าทีวี การจะขอมาอยู่ด้วยนี่ทำไมดูเขายากเย็นกันจัง คุณแลมโบ้บอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นมีคนมาดูแล
Och sen är det den va?
จะเข้า
Ja.
Den.
อินเตอร์ คุณแลมโบ้ คุณย่าลืมรหัส
Du får ta på eken, ja. Henne.
Det kan vi göra
คุณย่าดูหงุดหงิดกับคุณแลมโบ้มาก
Tack, vad det kostar.
Ja, ja. Tar vi sen. Ja det.
Mm.
จากตอนนี้ก็ออกจากบ้านแม่ย่ามาแล้วนะคะ เพราะว่า
Klockan 6.
แหวมโคกันเซ็ก
Madde.
มาดิเลนสกามามัดซอดอะไร
Mm.
อ๋อ พอดีคุณมาดิเลนจะมานวด6 โมงเย็นค่ะ คุณแลมโบ้รับออเดอร์ให้ ก็เลยจะพูดถึงเรื่องตอนนี้กำลังเดินทางมาที่ เมืองคลิปปันนะคะ จะมาโอน เงินก็คือ โอนจากบัญชี สวีเดนเข้าสู่บัญชีไทยค่ะ Centrum ก็คือใน เมือง
På väg in i centrum.
På väg i centrum
Mm.
กำลัง på väg ก็คือเดินทางอยู่ที่ ในเมืองค่ะ คลิปปัน
Ja.
ก็ จะส่งประมาณ 10,000 นะคะ คือโอนเข้าบัญชีของผักกาดหอมนี่แหละ ในเมืองไทยนี่แหละ ก็คุณเลมโบจะช่วย 7,000 ของผักกาดหอม 3,000 ค่ะ ก็ standby เอาไว้ มันมีพิเศษเยอะค่ะ ทางเมืองไทยมีคน รอใช้เงินเยอะจำเป็นกันทั้งนั้นจ้ะ คือปกติเราก็จะ2 เดือน 3 เดือนส่งกันครั้งหนึ่งนะคะ คุณเลมโบบอกว่าเราก็จะได้ประหยัดค่าธรรมเนียม เราทำธุรกรรมทางอื่นไม่เป็นกันนะคะ คนแนะนำนู่นนี่นั่นมาหอมกับคุณเลมโบก็ทำไม่เป็น แล้ววันนี้ก็มาที่แบงค์เลย เพราะว่า มีปัญหาเกี่ยวกับ การขัดข้องทางเทคนิคนิดหนึ่งในการส่งทางโทรศัพท์นะคะ ถือโอกาสพาพี่น้องชมในเมืองไปด้วย คลิปนี้ก็หลากหลาย กิจกรรมหลากหลายอิริยาบถนะคะ ชมเมืองไปด้วย Jättefin สวิชบังนะคะ นี่เป็นรูปใบโพธิ์
ไทย
ด้านซ้าย อันนี้มีไทยธงชาติไทยจ้ะ Den är Swedbank, pappa. หาที่จอดรถก่อนค่ะ โอ้ย บ้านตึกบ้านเมือง ทำไมสีสันสวยงาม ใบไม้ด้านนู้นร่วงไปหมดแล้วนะคะ หาจอดรถก่อน เดี๋ยวเราไปทำธุรกรรมทางแบงค์ เราคงไม่ได้ทำคลิปนะคะ ออกจากแบงค์แล้วเรียบร้อยจ้ะ เดินทางกลับบ้านนะคะ
Till att inte alltid ta den
โอ้ ถึงบ้านแล้วพี่น้องจ๋าดูค่ะต้นไม้ข้างบ้านของเราเหลือง เหลืองอร่ามเลย De jättefina เสกี้ เสียงขี้เหร่เสียงขี้ ขี้เหร่เกาใหญ่เลย ขี้เหร่ ขี้เหร่อยู่บ้านไหมลูกฮะโอ้ย ขี้เหร่รอแม่เหรอ ไงลูก ฮะเออ vänta vänta เดี๋ยวไปรับของกับพ่อก่อนหนูกองฟางเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พ่อหิ้วมาไว้ตรงนี้แล้ว แล้วดูใบที่เหมือนมะยมจ้ะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนลูก เดี๋ยวไปรับเอาของก่อน มันต้องมีหมูมีอะไรเข้าตู้เย็นอีก หอมจะถ่ายไว้ก่อนนะคะ อันนี้นะ ที่เขาจะมาซื้อกับคุณเลมโบ้จ้ะ มีคนมาซื้อแล้วจ้ะ มาถึงบ้านแล้วจ้า ก็เก็บของกองกองไว้คุณเลมโบ้ก็เก็บเอาไปเข้าที่นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มีรายละเอียดให้พี่น้องชมนะคะ อันนี้เป็นหมูบด balansfett เนาะ หอมจะมาแนะนำนี่นะคะ นี่ก็คือเทียนหอม เทียนหอมที่เขาทำจาก lingon นะ ค่ะ วันนี้ไปเจอ หอมมากจ้ะ ก็เดี๋ยวจะจุดเทียนในห้องนวดต้อนรับคุณมาดิเลนจะมานวดพอดีเลยค่ะ อันนี้ก็ภูมิใจมาก คุณเลมโบ้เขาซื้อเขียงมาให้สองอัน อันนี้เขาจะ ทำแบบนี้นะคะเขาจะเอาวางอาหาร ทานแบบนี้จ้ะเป็นขนมปังเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเขียงหั่นได้ กำลังต้มลูกชิ้นค่ะ ใส่แค่น้ำกระเทียมดองแล้วก็ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยแล้วก็เป็นผงรสดีเนาะหอมจะทานกับ วุ้นเส้นค่ะ ซดน้ำ เป็นลูกชิ้นน้ำใสจ้ะ ก็นำข้าวต้มมาอุ่นคนละ2 กีบคุณเลมโบ้กำลังทานอยู่ตอนนี้คุณเลมโบ้ คุยกับแม่ย่าอยู่จ้ะแกก็บอกว่ามาถึงบ้านแล้วก็พอดีมาขายที่ครอบล้อนะคะ เดี๋ยวหอมก็จะขอทานก่อนอีกเวลาประมาณ40 นาทีคุณมาดีเลนมาจ้ะ ซดน้ำร้อนๆคือเมารถนั่นแหละคุณเลมโบ้เขาซื้อ เสื้อคลุมสีน้ำเงินให้จ้ะ เจ้าคิดเหลมานอนอยู่ตรงนี้แล้วจ้ะ ก็เดี๋ยว ทานเสร็จเรียบร้อยก็ต้อนรับมาดีเลนจ้ะ โอ้เทียนหอมลิงงอนหอมมากๆเลยพี่น้อง คุณมาดีเลนใกล้จะมาแล้วจ้า ฟังเพลงนวดสปาหลับสบายเลยเจ้าคิดเหลกินอาหารเรียบร้อยแล้ว คุณเลมโบอยู่ด้านโน้นนะคะ ด้านในครัวจ้ะถ้ามีคนมานวดตัวเราก็จะ รูดม่านนี้นะคะให้เป็นส่วนตัวจ้ะ อันนี้ก็เป็น น้ำอบนะ หอมมาก บรรยากาศได้ เจ้าชายหมอนกิ่วเขาก็จะนอนดูทีวีอยู่ตรงนี้แหละ นี่นะคะ เรากั้นไว้เป็นส่วนตัวแบบนี้เด้อพี่น้องเอ้ย มาเรียนมาละ น้ำก๊อตน้ำแก๊ส น้ำแก๊สโซดาให้ลูกค้าตอนนี้นวดเสร็จแล้วจ้ะ วัดเต้นวัดเต้น
Ja. Du vet du kan komma bort om det är något. Bråka lite med mig. Ja.
เฮนซา
Ja.
ขอบพระคุณมากครับคุณติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจครับ
No, it can wait.
No, it's infected. I'll send Henry to the pharmacy.
It's okay, you go.
There's still too much packing to do.
Programmet presenteras av Sponsras av Nokian Tyres, vinterdäck för nordiska förhållanden.
Den går.
วันนี้ก็หลากหลายกิจกรรมนำมาฝากกันนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ